อ๋อแต่ไม่ได้เอามาก็ไม่รู้ ไม่ไปหา
อร่อยอร่อย อามีจิ้มให้ใหม่หน่อย นี่ไง หมดหรือยังคะในปาก
ยัง
หมดหรือยัง เอามาป้อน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  อ่ะไม่ให้กินหรอก อ่ะให้ป้าด้วยอ่ะมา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  ไม่ให้กินหรอกกินเอง เดี๋ยวเวลากินเอง
ให้ยาเลย ให้ยา
อ่ะ
ให้ทุกคน
ให้ทุกคน ไม่ให้กินหรอก
จุกยาแล้ว
เอามัมเลยเว อะไรวะ
กินแล้วมั้ง เขินป่ะ
กินของเราเองเฮ้ย
เอ้ย รู้แล้ว
มันไม่เข้าปาก มีแต่ส้อมเข้าไปในปากเรา
ยังหาอยู่ยังหาอยู่
ปุ๊บอ้าวเจอแล้วอ่ะมัมมัมมัม
นี่ไง
มัมทุกคนกำลังลุ้นอยู่ ว่าจะได้กินไหมชิ้นนี้ โอ้โห มันหล่นมันหล่นมันหล่นเนี่ยอ้าว อ่ะลุ้นมานานแล้ว ไป โอ้เข้าไหมเข้าไหม โอ้โห2 นาทีกว่าจะได้กิน อยากจะให้ทุกคนติดตามดูที่ time frame 5 นาที ตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับว่า low นะครับ lower low แล้วก็สุดท้าย lower low ปิดไม่ค่อยสวยด้วยปิดที่ 1408 นะฮะ ที่เราให้ไว้คือ 1410 หลุดลงมาแล้วนะครับ เพราะภาพรวมมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว ทีนี้อยากจะให้กลับมาดูที่ time frame day ถ้าเกิดยังจำได้เราเคยตีกรอบล่างเอาไว้นะ ประมาณนี้นี่1,400ถ้วนกับ 13 1360 1366 แต่แถวนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าเวลาที่มันเบรก นะครับพอมันเบรกมันก็จะกลับแต่อันนี้ถือว่าเบรกนานอยู่นะ1 2 3 3 วันนะก็ถือว่านานนะครับพอเบรกขึ้นก็จะดึงกลับก็กลับมาอยู่ในโซนนี้นะครับ ตอนเนี้ยมันจะเป็นโซนของการย่อตัว สิ่งที่ต้องระวังคือการหลุดโลนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีการหลอกอีกนั่นแหละก็คือดึงหลุด แล้วก็ดึงกลับมาอยู่ในโซนที่เป็นโซนแบบล่างมากโซนบีบหัวใจมากๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่รอกะว่าจะถัวหุ้น หรือจะอะไรตอนนี้นะ ผมบอกได้เลยนะใจเย็นๆ ใครที่กะว่าจะซื้อกองทุนอะไรถ้าคุณมองว่ามันเริ่มถูกแล้วอ่ะซื้อได้ไม่มีปัญหาถ้าเกิดแบบประเมินดูแลราคาเริ่มถูกแล้วแต่ถ้าเกิดใครแบบเอ๊ะลังเลซื้อดีไม่ซื้อดีรอดูการย่อชุดนี้ก่อนก็ได้ เพราะการย่อชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดจะหลอกกันจริงๆมีความเป็นไปได้สูงที่จะ ลงไปแตะโลหรือหลุดโลโลในที่นี้คือ1366นะฮะ ถ้าหลุดก็อาจจะเป็น1360 1350อะไรก็ว่าไป จะดึงกลับไม่ดึงกลับเดี๋ยวไปดูการพักตัวชุดนั้นแล้วค่อยว่ากันนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ ในคลิปนี้ติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2566 มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดู พร้อมๆกันครับก่อนจะไปดูหุ้นเรามาดูข่าวกันก่อนมีข่าวแบบ <laughs> สนุกสนุกหลายตัวนะอยากให้ดูอันแรกเลยกลต.ผนึก Facebook Line ปิดเพจปลอมชวนลงทุนโอ้น่าจะมาแบบ น่าจะมานานแล้วคือคนโดนหลอกแบบเยอะเยอะมาก แล้วคนแบบคอปเพจปลอมอ่ะนึกออกไหมคอปเพจปลอมคอปหน้าผมเนี่ยแล้วก็มาส่งให้ผมดูเต็มไปหมด ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผมก็ได้แต่บอกว่าอ๋ออันนั้นมันเพจปลอมครับหน้ารูปเพจอ่ะก็ไม่ใช่หน้าผมเป็นด้านหน้าด็อกเตอร์นิเวศ <laughs> หน้าด็อกเตอร์นิเวศบ้างหน้า อะไรอ่ะคุณวิกรมกรมดิษฐ์บ้างหน้าเสี่ยทั้งหลายแหล่บ้างแล้วคนก็ยังมาถามผมว่าเอ้าแล้วจะดูยังไงว่าเพจจริงเพจปลอมอันนี้ก็เป็นหน้าเสี่ยยักษ์อันนี้ก็เป็นหน้าเสี่ยป๋องอันนี้ก็เป็นหน้าบอยท่าพระจันทร์อย่างเงี้ยเฮ้ยขนาดนั้นยังไม่รู้เลย คุณบอยจะเอา อะไรอ่ะคลิปผม ไปโพสต์โฆษณาให้อย่างนี้เหรอนะหรือว่าเสี่ยป๋องเอาคลิปผมไปโพสต์โฆษณามันก็ไม่ใช่แล้วนะฮะคือดูก็รู้เลยนะแบบลงทุน 1,000 ได้คืนวันละ300ลงทุน 3,000 ได้คืนวันละ900อะไรเงี้ยคือมัน make sense อยู่แล้วนะ ว่าแบบเฮ้ยกำไรมันดูดีกันไปอันนี้ก็ ขอให้เอาจริงหน่อยนะฮะปิดให้หมดครับ Facebook เพจปลอมอะไรพวกนี้แล้วล่าสุดคืออะไรรู้ไหม เพจผมเนี่ยเพจ Money Hero เนี่ยแม่งถูกร้องเรียน ถูกร้องเรียนแล้วก็ปิดเพจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มึงปิดเพจจริงเลยนะครับส่วนเพจปลอมนี่มันยังมีอยู่เต็มเลยก็ขอพูดเป็นให้เข้าใจเป็นที่ตรงกันแล้วกันนะฮะ Money Hero เราไม่มีเพจ เพราะเราโดนปิดไปแล้วโอเคไหมเราเคยมีเพจที่คนติดตามแสนกว่าๆนะครับแล้วตอนนี้ Facebook ก็ปิดเพจกูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปรบมือให้ Facebook ทีฮะแล้วมันก็เอา Facebook ปลอมมายิงโฆษณาสุดยอดมากเพราะเพจจริงเราไม่เคยยิงโฆษณาไงอ่ะ มาครับ SGP ลุ้น Q3 มีเซอร์ไพรส์ยอดใช้ราคา LPG ดัน ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าส่งกราฟมันมา SGP นะครับ นี่นะครับมันพยายามดันขึ้นมาดันมา หรือว่าตรงนี้เป็นการรับรู้ข่าวไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดมองว่าเป็นข่าวดีจริงๆแนวรับคือ 8.3 นะครับแต่พยายามอย่าเล่นเยอะเพราะว่าโฟลตมันน้อยแบบน้อย <laughs> น้อยมากๆแล้วก็มีโอกาสที่จะดันต่อนะครับแนวต้านแรกอยู่ที่ 8.7 นะ ข่าวนั้นหนึ่งซะด้วย Advance ดูด 3BB โปรเจกต์ดึงใช้มือถือประมาณว่าเน็ตบ้านก็ใช้ Advance และ ก็เอามือถือก็มาใช้บ้างแล้วกันแต่จริงๆแล้วนะฮะ ต้องเรียกว่าเอามือถือมาดึงใช้เน็ตบ้านน่าจะดีกว่านะเพราะว่าผู้ใช้มือถือ Advance มันเป็นเบอร์หนึ่ง ผู้ใช้มือถือนะ จากเครือข่าย Advance เนี่ยเบอร์หนึ่งนะฮะ ส่วนเน็ตบ้านเนี่ย Advance นี่เป็นรองนะ เพราะฉะนั้นโปรเด็ดดึงใช้มือถือเนี่ยน่าจะเป็นเอามือถือดึงใช้เน็ตบ้านเนี่ยน่าจะดีกว่าต่อนะครับ GPSC นะครับล่วงกันละนาวเลยนะเขาบอกว่ากำไรแรงตั้ง 400% หุ้นกังวลภาครัฐเกิน GPSC ร่วงแบบร่วงจริงๆนะครับ ล่าสุดที่ดีดขึ้นมาก็ โอ้โหจะจบเร็วอะไรขนาดนั้นจะโกรธอะไรแล้วจะดึงลึกอะไรขนาดนั้นนะฮะ stop loss อยู่ที่ 40.75 นะครับถัดมาคือ TKN เดี๋ยวให้ดูคราวนี้เนาะ TKN ยอดพุ่งทุกตลาด ถัดมาคือเมเจอร์สั่ง snack เพิ่ม เข้าใจไหมฮะเพราะว่าในตัวเมเจอร์น่ะจะมีการขายสาหร่ายเถ้าแก่น้อยสมมติเพื่อนๆเป็นเมเจอร์ นะเพื่อนๆเมเจอร์นะ ตัว เมเจอร์นี่นะครับต้องมีคนถามนะแบบแล้ว snack ในเมเจอร์ขายได้เยอะแค่ไหนวะ ก็ขายได้ประมาณ 27% ของรายได้ทั้งหมดนะเยอะไหม เยอะนะครับหรือประมาณตีว่าน่าจะประมาณสัก หลักพันล้านอะทีนี้ในตัวพันล้านเนี่ยเขาก็อยากได้ margin สูงๆใช่ไหม เขาจะขายอะไรล่ะครับระหว่าง เถ้าแก่น้อยที่มีราคาต่อหน่วยสูง ถึงจะ add กำไรเข้าไปมันก็ยิ่งสูงกลับไปขายป๊อปคอร์น ที่ต้นทุนแทบจะนะนึกออกไหม ป๊อปคอร์นต้นทุนจะต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขายในราคาสูง เพราะฉะนั้นผมมองว่าเขาน่าจะเชียร์ป๊อปคอร์นมากกว่านะสำหรับตรงนี้นะแต่ตัว TKN ยอดพุ่งทุกตลาดอันนี้ไม่เถียงนะครับถัดมาคือดูที่ TKN ดูทรงหน่อย ยังไม่มีอะไรนะสำหรับชุดนี้ถ้ามาเล่นแถวนี้ก็ดูเสี่ยงเกินไป รอให้มีการพักตัวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ จบไปแล้วสำหรับข่าวเดี๋ยวเรามาดูหุ้นติดสแกนของเราไล่ไปทีละตัวเลยนะฮะเริ่มจากตัวแรกคือ NCAP NCAP เนี่ยตลาดจะเป็นยังไง แต่ NCAP ไม่ได้สนใจ NCAP ยังมีการพักอยู่ในโซน 3 บาท ตรงนี้มองเป็นแนวรับได้นะครับ ใช้ 3.00 3.02 3.04 เป็นแนวรับได้หมดเลย แล้วก็ลุ้นการเบรกชุดนี้น่าจะสนุกนะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ 3.50 ถัดมาคือ SIMAT SIMAT ลักษณะการพักเนี่ยถือว่า ดูดี ต้องเรียกว่าผิดหูผิดตา เอาอย่างนี้ดีกว่า มาดูมันผิดหูผิดตาไงวะ การพักของไซแมทโดยปกติธรรมชาตินะครับ มันเป็นการพักแบบ เห็นไหมเห็นไหม แต่อันเนี้ย ผิดไหมล่ะ นี่คือเขียนให้ดูแบบชัดเจนเลยนะ ตรงนี้เป็นการพักแบบออกข้างนะครับโซนบน แต่ทั้งหมดเลยเป็นการพักแบบทิ้งตัวลง ก็อาจจะมีใครที่รู้อะไรอยู่ก็ได้นะ เพราะว่าวอลลุ่มมันก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะ เรียงกันมาเลยนะครับ แนวสะสมจะอยู่ตั้งแต่ 2.18 จนถึง 2.22 แนวต้านก็คิดว่า ทะลุแน่ๆครับ 2.28 ก็ไปเจอกันข้างบนนะครับ มีโอกาสที่จะแรลลี่ต่อไปถึงโซนใกล้ๆกับ 3 บาทได้ด้วยนะฮะ ถัดมาคือ Next เนี่ยเป็นหุ้นที่ ผมต้องใช้คำว่าหลุดโลแล้วค่อยเด้ง นึกออกไหมยังไงวะ หลุดโลแล้วค่อยเด้ง ปั๊บปั๊บเด้ง ปั๊บเด้งปั๊บเด้งเด้ง ปั๊บแล้วก็เด้งเห็นไหมชุดนี้เด้งมีนัยยะยังไง ชุดนี้หลังจากเด้งแล้วออกข้าง นะออกข้าง ถ้าเกิดทำฐานดีนะครับ ใครเข้ามาเล่นโซนนี้วางนะ พยายามวาง stop loss ใกล้ๆ 9.6 แล้วก็แนวต้าน 12 บาทครับ ต่อด้วยตัว TU อันนี้สวยนะถือว่าสวยเลย การทิ้งตัวลงมาแล้วก็มีการกลับตัวใส่เลยนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ที่ 14.8 อีกครั้งหนึ่งแนวรับ 14.10 ได้ครับ ต่อด้วยตัวซิก้าซิก้ายังเป็นลูกผีลูกคนอยู่ จะคล้ายๆกับ next ซึ่งตัวเนี้ย พยายามคือมันมาชนแนวรับนะ แล้วมันก็เด้ง แบบเปิดกระโดดด้วย แล้วก็พัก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 นะครับ มีความเป็นไปได้สูงที่จะขึ้นไปถึง 2.4 แนวรับ 2.2 นะครับ แล้วก็วาง stop loss ที่ แนว gap ได้เลยก็คือ 2.04 นะครับถัดมาคือ NetBay NetBay เนี่ยเป็นหุ้นที่ผม ทำการบ้านให้กับสมาชิก ซึ่งผมโพสต์ไว้เมื่อวานตอนประมาณ 9 โมง ใครที่เป็นสมาชิกไปดูนะครับ จะมีรูปแบบของการซื้อค่อนข้างครบถ้วนครบครันแล้วมันเป๊ะมาก เพราะว่าผมลงคลิปเนี่ย 9 โมงกว่า9โมงกว่าคือมันยังไม่เกิดแท่งนี้ นะฮะมันยังไม่เกิดแท่งนี้ แล้วในคลิปนั้นสอนลักษณะของการซื้อเมื่อหลุด low มันจะมีเทคนิคในการซื้อยังไง เพราะฉะนั้นสมาชิกอย่าพลาดนะครับ ให้เข้าไปดู ถ้าเกิดไม่รู้ ว่าจะหาดูได้จากตรงไหนนะครับ ให้เพื่อนๆ เข้ามาที่ช่อง Money Hero นะที่ช่อง Money Hero นะ แล้วก็กด Playlist ก็ได้ แล้วมันจะมี Playlist ที่เป็น Playlist สอนหุ้น ตรงนี้มี100รายการ ใครที่มาสมัครทีหลัง สามารถดูย้อนได้หมดเลยทั้ง100รายการ แล้วผมบอกว่าทั้ง100รายการนี้มันเป็นเทคนิคที่สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ ถ้าเกิดดูในปัจจุบันมันสามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่ได้ดูในปัจจุบันมันก็เอาไปใช้ในอนาคตได้อยู่ดีนะครับ แนะนำว่าอย่าเสียสิทธิ์นะและใครที่สมัครมาทีหลัง สามารถดูได้หมดเลยอ่ะเป็นร้อยทั้งหมดนี้เลยนะครับ วิธีสมัครเนาะก็สามารถกดปุ่มสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าหาปุ่มสมัครไม่เจอก็แอดไลน์มาถามผมได้นะครับ ที่ Line @moneyhero สำหรับโซนนี้นะครับ ก็มองหาแนวรับกันต่อไป จริงๆอ่ะ 18.6 ถือว่าเป็นแนวรับแรกเขาได้ทำหน้าที่ของเขาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ มันมีแนวรับเดิมอยู่ แล้วก็แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ 16.3 แต่ผมมองว่าแถวๆนี้ต้องมีการเด้งก่อน แล้วค่อยลงต่อนะฮะถัดมาคือ PSL ตัว PSL เนี่ยก็ถือว่าหลุดโลเหมือนกัน หลายๆคนก็ทักถามเข้ามา inbox มา ผมก็ขออนุญาตตอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่า เฮ้ย ขนาดนี้แล้ว จะยังคงเป็นขาลงต่อ จริงๆอ่ะไม่ควรหาแนวรับเลยนะครับ มันต้องเกิด pattern การกลับตัวก่อน แต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นเด้งสั้นๆนะครับ ก็จะมีแนวรับอยู่ประมาณ 7 บาท หรือจะมอง 6.9 ก็ได้คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ตัว TTB เช่นกันนะครับ คนก็ถามมาเยอะ ผมก็ขอตอบตรงนี้เลยแล้วกัน มันจะไม่มีจุดเล่นเลยนะฮะ มันจะเป็นชุด side ลงหลุด low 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 ลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงแนวที่น่าสนใจนั่นก็คือประมาณ 1.50 นะครับ ถัดด้วยตัว THG นะครับ ธนบุรีกรุ๊ป ตรงนี้เนี่ยคือผมดูมาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะ กราฟเนี่ยมันวิ่งแบบแปลกประหลาดมาก การใช้ทฤษฎีใดๆ ไม่น่าจะใช้ได้ แต่ผมก็มองว่าสำหรับตัว THG เนี่ย มันจะมี trigger แบบหนึ่งก็คือ แดงยาวๆหลายแท่งต่อกันและอยู่ดีๆมีเขียวสวน จริงๆเขียวสวนแท่งนี้ขออนุญาตนะฮะ มันไม่ค่อยมี ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสัญญาณสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันสั้นสั้นมากแล้วก็สั้นเกินไป จากแท่งเนี้ยที่ราคาก็ได้ ตรงนี้มัน 61 แล้วก็ขึ้นมาเป็น 61.50 อันนี้มันขึ้นแค่ 2 ช่อง เพราะฉะนั้นตรงนี้แทบจะไม่มีนัยยะ แต่ว่าเหมือนกับว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ลงต่อแล้วในแท่งนี้ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะเกิด V shape นะ มีความเป็นไปได้นะที่เกิด V shape ในชุดนี้ ถ้าเกิดมองแบบนั้นให้วาง stop ที่ 60.75 ไปเลย ห้ามหลุด นะครับ ห้ามหลุดแม้แต่ไส้ แต่ถ้าเกิดอยากจะมองว่า ต้องให้เกิดบูลลิตหรืออะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้มันเกิดจากการสังเกตเนาะผมก็เลยเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ TQM เป็นลักษณะของการจ่อตรงนี้สวยมากนะครับ ไม่คิดว่าจะกลับตัว แล้วก็ไม่คิดว่าจะกลับตัวด้วย volume ที่น้อยขนาดนี้ด้วย การยืน 31.5 อยากให้ดูเช้านี้ ถ้าเช้านี้เล่นเหนือ 31.5 น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดเช้านี้ต่ำกว่า 31.5 เลย ก็ ปล่อยไปแล้วกันเนาะก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ จบลงไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์หุ้นติดสแกน ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็มีหลายคนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับอยากจะเริ่มฝึกการอ่านกราฟเทคนิคทำอย่างไรดี ผมมีอีบุ๊กเล่มขาว อีบุ๊กสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มในการฝึก และก็สำหรับคนที่ซื้ออีบุ๊กไปเนี่ย จะมีคลิปวิดีโอในการสอนการใช้โปรแกรมอ่านกราฟด้วย มีทั้งหมด 3-4 โปรแกรมอ่ะ ถือว่าค่อนข้างครบครันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดอ่านไปแล้วไม่เข้าใจสามารถปรึกษาที่ LINE แอดได้โดยตรงเลย ใครที่อยากจะฝึกฝนจริงๆนะ ซื้อไปอ่าน จบครบในเล่มเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at Money Hero ตรงนี้ได้เลยนะฮะ มาดูกันต่อครับคอนโนมแม็กนี่น่าจะ หมดแรงแล้วมั้ยนะเมื่อวานหลุดเส้น 200 วัน วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ วันที่ 6 พฤศจิกากลับเขียวขึ้นมาอีกครั้ง อ๋อ ถ้าเกิดเรายึดตามข้อความตรงนี้นะครับ การหลุด 200 วันและเขียวสวนน่ะมันไม่แปลก มันคือแนวรับแทบจะเป็นปราการด่านสุดท้ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแดงปุ๊บที่เส้น 200 แล้วเด้งสวนอ่ะ อันนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับ ถ้าติดตามเส้น EMA 200 วันอยู่แล้วนะ น่าจะเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อวานคัดไปบางส่วนวันนี้กลับมาถึงทุนขอบคุณค่ะ <laughs> โอเคเรามาดูแม็ก และเราจะเอาเส้น 200 วันขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อให้เห็นตรงกันเนาะ เส้น 200 วันจะเป็นเส้นสีเขียว ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จริงๆมันแตะ 200 วันมานานแล้วนะฮะ แล้วมันก็มาหลุดตรงนี้ใช่ไหมทีนี้มันเขียวเขียวขึ้นมาเนี่ยมัน อันนี้คือปกติมากๆ ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ แต่เขาบอกว่าทุนของเขาอ่ะ 12.2 การซื้อในตำแหน่งในลักษณะอย่างนี้ ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีจุดซื้อ เพราะ1 แม็กเนี่ยเขาเป็นหุ้นที่หวี คือมันจะไต่เนี่ยอย่าง EMA เนี่ยมันก็ไต่กันไปใช่ไหม มันก็ไม่หือไม่อือนะอยู่แบบนี้อยู่เป็นเดือนนะเพราะฉะนั้นอยู่โซนนี้ก็อาจจะอยู่นานเหมือนกันก็ได้นะครับ คุณซื้อยังไงก็จะโดนนะเพราะซื้อก็ลงนิดหน่อยก็ขายทิ้ง ขายทิ้งมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมเนี่ยต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของเขาอะนะเขาตีออกข้าง สับขึ้นสับลงอยู่แบบนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอก เผลออีกทีมันก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะ จนกว่าจะมีโมเมนตัมที่แบบขับเคลื่อนให้มันหลุดจากกรอบ sideway นะแต่ตรงนี้เนี่ย จริงๆอ่ะ cut ไปแล้วอ่ะโอเคแล้วไม่ต้องกลับมาเล่นใหม่ เพราะ มันหลุดทุก low แล้ว มันไม่น่าสนใจแล้ว ไม่น่าสนใจตั้งแต่ต้นๆเลยปะตอนนี้ผมน่าจะพูดตั้งแต่ double top เนี่ยโซนมันคล้ายลักษณะของ double top แล้วมันก็เกิดแดงไม่แน่ใจนะว่าผมพูดในวันที่ 17 เดือน 10 หรือว่า 18 เดือน 10 ย้อนกลับไปดูได้นะครับอาจารย์เพื่อนครับ ถ้าอินทัชหลุดเซ็ต50หรือ100มีมุมมองคิด ว่าอย่างโอ้มันจะหลุดเซ็ต100เลยเหรอ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยปะ <laughs> มันโอ้ถ้ามันจะเล็กขนาดนั้น ผมว่าไม่หลุด แต่ส่วนตัวคิดว่า ไม่มีผลอะไร เออหลุดก็หลุดก็หลุดนะครับ เพราะว่ายังไงอะ ดูนะ อินทัชเนี่ยมันก็วิ่งอยู่ในกรอบของมันอย่างนี้อยู่แล้วนะ มันวิ่งกันมาแบบเอาตรงนี้แล้วกันนะ กรอบล่าง วันที่ 16 เดือน 6 ปี 2022 แปลว่าอะไร มันวิ่งมาปีครึ่งแล้วมันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วมันก็ไม่ไปไหนด้วย นะครับ เนี่ย 18 เดือนเนาะใช่ไหม17 18 เดือนมันก็อยู่ในกรอบนี้ แต่โซนนี้ถือว่าน่าสนใจนะ โซนนี้เป็นแนวรับ ซึ่งผมน่าจะวิเคราะห์ไว้เมื่อวานปะนะแถวนี้แหละเป็นโซนแนวรับแล้วก็ให้วาง stop loss ที่ 66 หรือ 67 ไปเลยนะครับ ติด LH ที่ราคา 8.5 ตอนนี้ควรถัวไหมครับ เพราะว่าใน Time Frame Week ปิดเป็น engulfing ใกล้กับ higher low ล่าสุด ขอดูตามที่เขาบอกเลยนะ ตัว LH แล้วก็ดูเป็น time frame week นะครับ ผมขออนุญาตนะ ผมเอา อันนี้ออก อ่ะ ดูนะ อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เป็น engulfing เนาะ โอเค ถูกนะครับ ตรงนี้เป็น engulfing ถูกต้องครับคำถามคือมันจะกลับตัวเลยไหม อยากจะดู มันก็มีความเป็นไปได้นะ ใน time frame week เนาะ นี่ ชุดนี้ก็กลับตัวนะ ชุดนี้ก็กลับตัว ตอนนี้ก็มองเป็น engulfing ได้นะครับ มีตัวไหนอีก ตัวนี้นะครับกลับตัว ตัวนี้เป็น piercing นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่กลับตัวอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นไปได้ เป็นไปได้ แต่ มันคือ time frame week เพราะฉะนั้น มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะฮะ สมมตินะว่า สมมตินะ สมมติ เรามาลองดูชุดนี้นะครับ เกิด bullish ขึ้นมาเนี่ย1 2 3 4 4แท่งเนี้ยฮะ คือเวลาประมาณเดือนหนึ่ง นึกออกไหม เออ นะครับ คือเราไม่รู้อะว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าทนได้ก็ลองดูแต่ ทุนของคุณมันอยู่ที่เท่าไหร่ 8.5 8.5 นี่มันข้างบนเลยนะ ตรงนี้เลยนะ ต่อให้เป็นbullish engulfing จริงๆ ก็อาจจะไม่ถึงนะฮะ อาจจะได้ก็ประมาณแบบ 8.1 อะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ เพราะโมเมนตัมหลักเนี่ย มันยังคงเป็นขาลงอยู่ APP งบออกมาดีมาก แถมเมื่อวานยังวิ่ง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อาจารย์เช็คกราฟดูได้เลย ครับ เห็นอยู่ครับ แล้ววันนี้มันก็อยู่ใกล้ๆกับที่เดิมใช่ไหม แต่อยากจะบอกอย่างนี้ อ่ะ มาดูก็ได้ ตัว APP ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ <laughs> ไม่เคยเหลือใช่ไหม กลับมาที่ time frame day เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้หน่อยนะฮะ เราจะเห็นว่าตัว APP เนี่ย เป็นหุ้นราคาประมาณ 2 บาท เขาเทรดกันวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 80,000 หุ้น ครับ ไม่ใช่ 80,000 ล้านหุ้นนะ 82,000 หุ้นเนี่ยแหละครับ วันนี้เทรดเท่าไหร่ 29,000 หุ้น วันนี้ 140,000วันนี้ 90,000 คือใช้เงินหลักหมื่นถึงหลักแสนนะฮะ คุณเป็นเจ้าของกระดานได้เลย แปลว่าอะไร มันไม่มีคนเล่นครับ พอมันไม่มีคนเล่น แล้วอยู่ดีๆ มาดึงเนี่ย ใช้ volume 7 ล้านใช่ไหม มาดึงอย่างเงี้ย ดึงขึ้นดึงขึ้นคำถามคือเล่นตามได้ไหม ถ้าเล่นไม่เยอะ ก็ลองดูไม่มีปัญหา แต่ถ้าจะเล่นเยอะไอเนี่ยปัญหา โอเคไหมฮะ เพราะว่าเวลาถอยมันจะถอยยาก stop loss จะอยู่ที่ 2.67 นะครับ ถ้าอยากจะตามนะ ดูโฮมทรงนี้คือเก็บของหรือเปล่า <laughs> อ่ะ มาดูใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม อ่ะ เอางี้แล้วกัน อยากจะให้สังเกต ผมรำคาญ EMA ผมเอาออกนะ หลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมไม่ใช้ indicator ผมรำคาญนะ เอาชุดนี้แล้วกัน ชุดนี้นะ เก็บของมาประมาณ 8 เดือน เก็บไหมฮะ คุณไม่เก็บไหมฮะ เห็นไหมเก็บเอาไปทิ้งครับ โอเคไหมแล้วทีนี้ชุดนี้ นี่ชุดนี้ เป็นการเก็บของหรือเปล่า จะตีว่าอย่างนั้นก็ได้ จะตีว่าอย่างนั้นก็ได้ หรือชุดนี้จะเป็นการเก็บของไหม เป็นไหม ชุดนี้ได้ไหม ที่เหลือเป็นไง ทิ้ง เก็บไปซิ่ง หรือจะเก็บไปทิ้งนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆรอดูช่วงของการเลือกข้างก่อน ถ้ามันเลือกลงก็ปล่อยไป แต่ถ้ามันเลือกขึ้น เราค่อยเคลื่อนไหวตอนนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งจุด trigger point คือ 12 บาทนะ CKP 4 บาท ราคานี้ถัวได้ไหม อู้ไม่รู้จะถัวทำอะไรอะครับ 4 บาทมันอยู่ข้างบนน่ะ น่าจะหาทางถอยดีกว่า มันหลุดทุก stop loss แล้วนะฮะ โอเค อ่ะ จบลงไปแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ มีคนเสนอว่า อยากให้อะไรนะ เพิ่มช่วงเวลา ขอเพิ่มเวลาคุยกับน้องเวลาอีกนิดได้ไหม เป็นยังไง โอเคไหม ถ้าอยากเพิ่มก็จัดเพิ่มไม่ได้นะ พิมพ์1ก็มาแล้วกัน <laughs> นะครับ พิมพ์1ก็มาแล้วกันนะ เดี๋ยวจะจัดเวลาเพิ่มให้นะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย